อยู่ท่ามกลางคนคิดลบจะคิดบวกยังไงดีโอ้มันดูยากหมดเลยเนาะที่ทำยังไงดีให้เราคิดบวกได้ในที่ทำงานที่บ้านเราก็ตามเถอะทำยังไงดีเราถึงจะจัดการกับมันได้ในความคิดลบเหล่านั้นอันดับแรกนะคะคุณต้องรู้ก่อนว่าทุกคนมีโลกของตัวเองคุณก็มีโลกของคุณคุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะอยู่ในโลกสวยหรือคุณจะอยู่ในโลกร้ายเราทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกถ้าคุณเลือกแล้วที่คุณจะอยู่ในโลกสวยเนี่ยคุณก็แค่คิดในแบบที่คุณต้องการไม่ว่าเขาจะคิดลบแค่ไหนมันไม่เกี่ยวคุณหรือเขาจะพูดลบแค่ไหนมันก็ไม่เกี่ยวคุณโลกของใครก็โลกของมันนะคะพอคุณเลือกแล้วใช่ไหมมันอาจจะมีจุดหนึ่งที่เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยหันกลับมามองโลกความจริงซะบ้างมัวแต่โลกสวยนั่นแหละให้คุณบอกกับตัวเองคำนี้เลยว่ามันเป็นความจริงของโลกของฉันเองเล่าแต่โลกของเธอเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของเธอบอกตัวเองเตือนตัวเองแบบนี้บ่อยๆคุณจะได้ไม่โดนพลังงานลบกลืนเข้าไปจงอยู่ในโลกแห่งลาเวนเดอร์โลกสวยๆของคุณต่อไปแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่สวยงามเหมือนกับที่คุณอยู่นั่นเองนะคะคุณอยู่ในพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์คุณมักจะได้รับความอุดมสมบูรณ์เสมอใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย